สวัสดีค่ะป้าเกมเมอร์นะคะ ก็อยู่เกม Minecraft นะในเซิร์ฟเวอร์ของ gommehd.net นะคะ ก็อยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bedwars นะคะมีคนขอ request กันมาก็สองสามคนนะคะก็เลยเออเดี๋ยวเล่นละกัน อยู่กับ Laslo นะทีม เอส ซี Secret Craft ของเรานั่นเอง เก็บของก่อนนะทอเก็บฟาร์มของ
นี่
โอ้โหก็ต่อได้เร็วมาก เดี๋ยวพี่ต่อเดี๋ยวคุมเตียงก่อน
แต่ต่อแบบ step ของคนไอคนฝรั่งนะแบบลุกนั่งลุกนั่ง
สเต็ป สเต็ปฝรั่ง คุมเตียงดีที่สุด โอเคเยี่ยม
กลัวว่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยชะเฮ้ยชะเข้ามาแล้ว อย่า อย่า ออกไป โอ้โห เสียงเกมดังมาก
แต่อยากล่วงเร็ว
ชุดก่อน
อืม อ๋อได้คิวด้วยไง
โอเค เอาเหล็กไปเหล็กไป ทำชุดทำดาบ
โอเคครบแล้ว Thank you
อาหารอีกสักหน่อย เยี่ยม โอเค ให้หัวในท่อก่อน เฮ้ยเชียเดี๋ยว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 ใจเย็น
มาเหรอ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เกือบโดนโดนตีตก เฮ้ย เฮ้ย อย่า ตีไป เขียวเขียว นี่ pickaxe ก่อน ไม่ได้เอา pickaxe มา เฮ้ย อ๋อ เขียวพังแล้ว ขอค่าหน่อยแล้วกัน โอเค เขียวพังเรียบร้อย
ไม่เอาอะอย่างโหด
โอ้โห เกดาบเวลเวลเวลสองมั้ง โอ้ย จะตาย เออเนอะลืมทำ pickaxe เฮ้ยเชอะเฮ้ยเชอะอุ้ย อุ้ย จะตาย
โอ้พี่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 อื้อหือบินไปก็จะตายแล้วไอ้
เลือดเหลือตัวหนึ่ง ไปต้องเอา pickaxe ไปก่อน อุ้ย ธนู
นึกว่าลื่นล้มไป
<laughs> ตกเลย โอเค ฟาร์มของใหม่
แล้วพี่มันมาแล้วมันขุดทางทิ้ง
โอเคไม่เป็นไร
แล้วพี่ผมผมให้เหล็กหนึ่งก้อนนะ
โอเค
อ้าย
เอ้ยธนูธนูนะ ยิงจังเลย เดี๋ยวบวกให้
เย้
ฝากเล็กด้วย
ช็อตช็อต
ชึบชึบ
ตายครับน้ำเงินกับเหลืองครับผมตอนนี้บวกกันแล้วครับเราไปยุ่งกับน้ำเงินไหมไปไปพี่หลังหลังหลัง
โอ้ย what the what the เพิ่งฟาร์มของมา โอ
ไป้ เสียใจไปเลย
ยอดเยี่ยม โอเคชุด pickaxe สักอัน
เดี๋ยวพี่เฝ้าฐานไว้นะ
โอเคได้
อันนี้มาน้ำเงิน ไม่จะตายไม่เข้าไปไอพี่เหลืองเหลืองระวังนะเหลืองไปแล้ว
ปิดไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวต้องการบล็อก
โอ้มันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว มันเอาอ่ะ เอ้ยเออตายครับผม
ไหวป่ะไหวป่ะ เหลืองอยู่นี่เหลืองอยู่นี่เหลืองเหลือง
เออมันมาว่ะ
ทองทอง
หายแล้วเฮ้ยพี่จะไปดูอีกไปดูไปมันมาแล้วมันมา
ใจเย็นพี่บวกเหลืองอยู่
มา มันมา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 เออถ้าพี่เกิดแล้วพี่ก็รีบๆมาช่วยหน่อยโอ้ติดติดติด
เด้อเด้อ ไปแล้ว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 
แม่ พี่รู้แล้วว่า หลังเข้าอีก
โอ้โหเหลืองมันมาเยอะจังวะ
ได้ได้อีกตัวนึงอีกตัวนึงได้ไหม
เออเดี๋ยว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 ยังยังไม่ทุบยังไม่ทุบยังไม่ทุบ
เอาแตก ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังจะตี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 บังบังบัง
ยังไม่ทุบยังไม่ทุบ ตีมัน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 
ยังตายยังตายยังยังไม่ตาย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 
ตีมัน ลุมมันลุมมันลุมมันตีรัว
ยังไม่ตาย
combo combo
เออตายโอ้
น้ำเงินมา
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
น้ำเงินมาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ
มันจะมาอะไรเยอะวะ
มันมามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอือ อือคิดที่คนคิดที่คน
No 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 no
ไอ้คิดที่ คิดที่คนเออเออไอ้ติ๊กอืมอืมแก ตายแล้วพี่แกตายแล้ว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 
no no อือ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 
แกตาย แกตายแล้วแก
ลุมตีลุมตีลุมตีไหวเปล่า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 น้ำเงินไหวเปล่า
พี่พี่ พี่แกแกตายแล้วแกตายแล้วแกตายแล้วแกตายแกตายแล้วแกตาย
คอมโบรัวๆ
แกตายแล้วแกตายแล้ว มันแกตายแล้วมันแกตายแล้ว เออเออมันแกตายมันมาอีกคน
What the What the โอ้โหดาบ
มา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  เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอาข้างหลัง
แป๊บนึงไอไอไอนี่ไอนี่มันช่วยโอกาสขุดโคตรเตียง
อ้าว
หนี หนีก่อน
จีโอเค
โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เออ
ก็อยากเล่นด้วยก็ทักกาลิน่ามาได้หรือให้ใต้ลิงก์ลิงก์ description นะคะก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะก็ติดตามและ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มองกล้องเลยเนี่ย